มาออกแล้ว ขณะนี้ ชัดอัพเป็นตัวนำเจ้าพาวเวอร์เป็นตัวที่สอง เพชรภูเวียงที่สามถัดไปเป็นชัดอัพตะนาวสี ลานนาไทย และมาทอง ที่โค้งไปสามขณะนี้ชัดอัพเป็นตัวนำเจ้าพาวเวอร์เป็นตัวที่สองดาวมังกรที่สามถัดไปเป็นเพชรภูเวียง ลานนาไทย ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ชัดอัพเป็นตัวนำเจ้าพาวเวอร์เป็นตัวที่สองดาวมังกรที่สาม ขณะนี้ชัดอัพเป็นตัวนำดาวมังกรเป็นตัวที่สองเจ้าพาวเวอร์ที่สามถัดไปเป็นเพชรภูเวียงลานนาไทย ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้า ชัดอัพ หมายเลขสี่ก็ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดศูนย์เจ็ด วินาที ดาวมังกรหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดหกศูนย์ วินาที เจ้าพาวเวอร์หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดหกแปด วินาที